คุณหมายเลขสองครับ คุณเป็นคุณหมอฝังเข็มเรียนมาจากปักกิ่งและคุณเลี้ยงเต่าสองตัวจริงหรือสับขาหลอกครับ
เบอร์สอง
เบอร์สองนะครับ
เหมือนเดิม
เพราะอะไรวะพี่
หมายว่าคุณจะอยู่เมืองไทยสักกี่สิบปีแต่ว่าสำเนียงคุณยังอยู่
อ๋อ
เอาพี่เบอร์สองค่ะ
เอางี้ดีกว่าผมเชื่อพี่แอนนาเพราะว่าผมก็คิดตั้งแต่แรกว่าให้ทักทายยังได้ไหมแล้วพี่เบอร์สองเฮ้ยพี่พูดจีนมากเลย ตอบ
จริงครับ
ผมผมเห็นพี่ตั้งแต่พี่เดินเข้ามาพี่ยังใช่ โอ้พี่แอนนา พี่แอนนาพี่สุดยอด
ทำไมวะเนี่ยเปลี่ยนทำไมเนี่ย
อย่าตบแรงเดี๋ยวเขาจิ้มมือ
ไอ้ฟอย ย้ายทำไมเปลี่ยนทำไมวะเนี่ย อะไรเนี่ยอะไร
ไม่น่าเชื่อพี่ครับ พี่เป็นบุญคุณกับผมมาก ด้วยคำถามเดียวพี่แอนนาทำไมวะสำเนียงใช่ที่สุด
ใช่ที่สุด
ผมตามพี่ชีวิตผมไม่เหลืออะไรแล้ว ผมบอกชีวิตผมไม่เหลืออะไรแล้ว
นี่ก็ไม่เหลือเหมือนกัน
ชีวิตผมไม่เหลืออะไรแล้ว
ไม่เท่าไหร่นู่นนู่น นี่หนูตามมาเลยหนูตามพี่มาเลยเนี่ย
เดี๋ยว นี่คือความจริงเหรอครับ
นี่หนูตามมาเลยเนี่ย
ใจเย็นมารู้จักเบอร์หนึ่งก่อน
รู้จักเบอร์หนึ่งพี่เบอร์หนึ่ง
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อโพครับ
พอคุณพอทำงานอะไร
พอ
ทำงานอะไรครับคุณพอ
เป็นอาจารย์สอนหนังสือครับ
อ๋อสอนงานสอนภาษาจีนไหม
สอนภาษากวางตุ้งกับภาษาจีนครับ
อ๋อ
ที่ไหนครับ
สรุปแล้วให้คนนี้เป็นคนปัก
อยุธยาปานไปอินโรงเรียน
ที่อยุธยาบางปะอิน
เป็นโรงเรียน
เป็นโรงเรียน
โอ้
อ้าวขอบคุณคุณก้องกับคุณพอนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณหมอเจอกันได้
เดี๋ยวคุณก้องช่วยรอแปลด้วยคุณหมอพูดไทยไม่ชัดมาก
ไม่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 ถนัด
คุณเล่นถนัดก้องถนัดกว่า
รายการนี้ไม่เคยโกหก
ฝังเข็มนี่มันช่วยให้เราหน้าตาดีขึ้นได้ไหมคุณหมอ
ได้ครับ
เฮ้ย
โดยวิธีการไหน
ให้หน้ามันที่ฝังแล้วให้เลือดลมมันเดินสะดวกครับเดี๋ยวเสร็จมัน
เลือดลมเดินสะดวก
หน้าหน้าดึงได้
ฝังกี่เข็มเลือดลมถึงจะเดินสะดวก
ห้าร้อยเข็ม
ไม่เข็มเดียวก็ได้ผมนะมันเลือด
จริงเหรอฮะ
ครับ
การฝังเข็มเนี่ยเอ่อเพื่อเพื่อรักษาโรคแบบหายขาดหรือไม่หรือว่าต้องกินยาประกอบด้วย
ก็ต้องดูอาการนะครับสมมติอาการสมมติปวดหลังใช่ไหมครับไม่นานอาทิตย์หนึ่งสองสามวันอาทิตย์หนึ่ง เข็มเดียวบางบางคนครั้งเดียวหาย
แบบว่าคนไม่ป่วยแล้วเราไปฝังเข็มได้ไหม
ไม่ได้
ได้เหรอได้เหรอโอ้
อันนี้คือกระตุ้นให้มันเลือดลมดีรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลอะไรครับ
ตอนนี้มันเมื่อก่อนอยู่ที่โรงพยาบาลหัวเฉียวครับ
หัวเฉียว
หัวเฉียวที่บางนาป่ะ
หัวเฉียวไหน
ที่บอเบ้ครับ
อ๋อ
ตรงกลางโรงพยาบาล
ยศเสยศเส
เออตอนนี้
ยศเสยศเสนี่
ปัจจุบันปัจจุบันละเอาละทำ
ตอนนี้ไปอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่บ้านครับ
อ๋อทำเอง
ส่วนตัวนะคุณหมอนะ
เป็นกิจการ
แต่ผมอยากไปหาคุณหมอทำไงต้องโทรไปเป็นคลินิกนี้เหรอฮะ
เออโทรก็ได้โทรเบอร์โทรสมมติว่าที่หา Facebook หมอเทียนไปหาแบบมันมัน
เอาแปลหน่อย
search คำว่าหมอเทียนแปดห้าแปดที่ Facebook นะฮะก็สามารถที่จะหาเจอ
หมอเทียนแปดห้า
โอเควันนี้ขอบคุณคุณหมอมากครับ
เดี๋ยวฟังผมสักอันเลยไหมผมอยากรู้มันเจ็บแค่ไหน
ได้
ผมผมต้องฝั่งหน้าป่ะหรือฝั่งแขน
ไม่ป่วยอะไรเดี๋ยว
อะไรนะ
เอาละนั่งเลยครับ
อันเดียว
ให้เขา
อันเดียวอันเดียว
ไม่ให้คุณหมอมีท่านั่งให้ถูกต้องก่อน
คุณหมออันเดียวเนี่ยของผมผมอยากรู้
อันนี้รักษาอะไรคุณหมอม้ามเหรอ
อย่างนี้คือสมมติว่าฟังตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
อันนี้ปรับร่างกายหัวใจ
อืม
บอ
หัวใจเออคุณหมอผมผ่าตัดหัวใจมา
ที่ที่ที่กระเพาะม้ามตับไตทั้งหมดแล้วครับ
โอ้
นี่ครับ
ตัดแถวนี้ก็ได้
ตรงนี้ครับ
ครับ
อันเล็ก
เล็ก
เล็กเล็กเล็ก
แต่มันก็เป็นเข็มด้วยเฮ้ย
ยังไม่ฝังเลย
พี่แทงแล้วเหรอ
ครับ
รู้สึกแล้วพี่
อะไรพี่
ที่เดียวเลยเหรอ
พี่อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะพี่
พูดได้ไหมพูดได้ไหมพูด
เป็นไรอ่ะ
ปากปากเป็นไงปาก
เป็นไรอ่ะ
โอเคเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวสิ้นเดือนเราเข็มออก
อะไร
ไม่ไม่นับทำไมมองไม่นับ
เจ็บปะ
หนึ่ง
สองสามแล้วแดง
ดีอ่ะไม่ต้องเก่ง
มันตื่นเต้น
อ๋อหมอเขาบอกว่าถ้านับแล้วมันจะตื่นเต้นเขาก็เลยอ่าจะมา
อ๋อ
อ่ะอย่าปัก
คือผักไปนานๆแล้วมันไม่รู้สึกอะไรหรอกแต่ว่าตอนเข้านี่จักแล้วมันก็มีปวดนิดหน่อย
อ๋อมันจะปวดนิด
ปวดเหมือนเหมือนแบบเข็มมันเข้าไป
อ๋อใช่ปากนานแค่ไหนครับ
ได้เลยนี่ก็
ได้พอได้นะเอา
เราจะเอาตะไคร้ตัดเฉพาะอัดนมออกข้างล่างฝังไว้
อ๋อโอเค
รัดหน่อย
เจ็บป่ะพี่เจ็บป่ะ
รัดเอาไว้กันเลือดออก
ไม่เจ็บหรอก
ข้างนู้นอ้าวคุณฟอยหรือหอยก่อนเฮ้ยแขนยกไม่ได้เลยเฮ้ยให้หอยก่อนเนี่ยเฮ้ยดีไหมพี่
อย่าขู่สิ
พี่ขอบคุณคุณหมอดิขอบคุณคุณหมอเลย
พี่กิ๊กพี่กิ๊ก
อะไร
อย่าขู่ดิ
ไอ้หอยหน้าที่ไหนที่หน้าใช่ไหม
ไม่เดี๋ยวเลือดมันไหลโลนโดนเอง
เลือดอะไรมันไม่เลือด
ก็ดูเขาบอกแล้วมันอาจจะมีเลือดไหลบ้าง
อีเออสั่ง
เยอะสั่ง
จึก
ครับ
สิบห้าไง
สิบห้าเข็ม
หอยหอยหอยอย่าขยับดีกว่าเฮ้ย
หมอ
ครับ
อันนี้เขาเรียกกะโหลก
อ้าวเขาทำได้อะเขาทำได้
จะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นิ่งๆนะครับ
หนึ่งสองสาม
ยี่ ยี่ หมอ แม่มีไอ้ไอ้ไอ้ช่วงปากอะปากก็มีควาน
ไม่ตะกี้เห็นตาแล้วมันแบบวืดเข้าไปอย่างเงี้ย
นึกว่าอยู่พะเยาหรือไงควานจริงๆ
ไอ้ดุไอ้หอยอย่าขยับนะ
เหรอจริงเหรอ
เข็มมันปักอยู่กับหัวมึงแล้ว
มันมันมันไปเดี๋ยวมันปักแล้วเหรอ
ปักแล้ว นี่มันปักอยู่บนหัวมึงนะ
เข็มมันอยู่บนหัวผมแล้วนี่
ไม่รู้ตุกตัวเหรอ
เออพูดแล้วนะ
เป็นหนวด
เวลาเสียบเข้าไปนะมันเหมือนอะไรวิ่งเข้าทั้งตัวเลยอ่ะ
อีเข็มเดียวหน้าใสขึ้นอีก
หน้าใสใสหน้าใสขึ้น
เดี๋ยวหมอ เข้าไปอย่าคว้า
ครับ
มันต้องคว้านมันเป็นวิธี
หนึ่งสองสาม
มีแรงเหรอ หมอมีแรงเหรอ หมอไอ้ตรงนี้ถือว่าเจ็บที่สุดหรือเปล่า
ไม่
ตรงไหนที่เจ็บที่สุดในในในหน้านี้
ตรงฝ่ามือ ตรงฝ่ามือเชื่อพี่
สักครั้งหนึ่งในชีวิต
ไหวไหวไหมครับ
เอาแสดงว่าเจ็บหนักเลย ไม่ไม่กี้ไม่กี้ปักหัวไม่พูดกับเราสักคำแต่พอจะจอดนี่จะไหวเหรอครับ
มาแล้วนะตรงนี้รักษาหัวมาแล้วนะ
หนึ่งสอง สาม
มีดันเข้าไปด้วยอ่ะ
โอ้เกมเกม
ตะกี้ตะกี้ดันด้วยอ่ะ
เฮ้ยหน้ามันมืดมืดเลย
เป็นไงพี่ เฮ้ยแต่หน้าแดงดูแบบว่าเลือดลมดีนะ
ตอนนี้รู้สึกลิ้นชาๆไหม
มา อีกห้าวัน
พี่พี่กิ๊กพี่ดู
เฮ้ยนี่เลือด
ผมบอกเลยนะครับตอนนี้ผม ขยับเขยื้อนไปไหนไม่ได้
คุณหมอถอนเข็มไหม
ได้ได้แล้วได้แล้วครับ
ได้แล้วครับ
เออลอง
ทำไมเร็วอ่ะ
มาให้เลือดลม
ให้เลือดมันเดินถ้าเดินมากกว่านี้เดี๋ยว
มันโดนเดี๋ยวเดี๋ยวมันโดนเส้นอ่อนน้อมของผมนะครับ
อ่อนน้อมไปหมด
ขอบคุณมาก
ค่ะครับครับ
มันโดนเส้นอ่อนน้อม ฮี
นี่มันทั้งไปทั้งกลับเลย มันเสียวทั้งไปทั้งกลับเลย
หัวหัวก่อนหัวก่อน
ลืมลืมไปตรงนี้เป็นไง
เมื่อกี้ตอนไหว้เกือบจิ้มเข้าไปลึกกว่าเดิม
มันมันยังอยู่อีกเหรอหมอ
เมื่อกี้ว่า
โอ้ย
อารมณ์ดีไอ้ปากก็ดีว่าอารมณ์ดี
แม่งโดนเส้นหัวล้อ
เส้นเขาเส้นเขาเลย
เออดีเว้ย
ไอ้
ไอ้ยาไอ้ยา ไอ้ยาไอ้ยา
ยังไม่หมด ไอ้ปอยไอ้ปอย
กี่เข็มเข็มเดียวสาม
เข็มเดียว
เข็มเดียวกลางหัวนี่คือหายเลยพักผ่อนน้อย
เอากลางกระหม่อม
ไม่เจ็บใช่ไหมหมอ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
เอาจริง
เจ็บ
หัวไม่เจ็บ
ไม่นี่เป็นเป็นความรู้ไงเพราะจะได้รู้ว่า
เจ็บจน
เวลาไปปัก
มันที่นั่นนั่นนี่หนึ่งตึงตึงตึงนั่นนั่นนี่
กลางหัวเลยเหรอ
อย่าไปจับสิเขาเช็ดแอลกอฮอล์แล้ว
เดี๋ยว
สาวสัญญา
มันมีเขา
ไอ้ปอย ปอย เหมือนโดเรมอนมีคัตเตอร์ไหม
อุ้ย
เอาอีกไหมเอาอีกป่ะ
อุ้ย แล้วงี้หายเลยใช่ป่ะ
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
อันนี้กระหม่อม
ทีเดียวพอนะพอนี้ถือว่าดีสุดเลยฮะ
ครับ
แมวฝ่ามือฝ่ามือเลยแมวใช่ไหม
ไม่เอาไม่ให้ฟังมือ
ตรงนี้แม่ตรงนี้ไม่แนวนี้ตึกตึกตึก
เออมันแน่นๆนะเนาะ
ใช่แน่น
มันจะแน่นตรงจุด
ถ้ามันที่ทำงาน
ใช่ดิ
นี่ครั้งแรกในชีวิตในชีวิต สามสิบ ปีของผมนี่เคยฝังเข็มเลยนะอันนี้คือช่วยเรื่องปรับร่างกายสมดุล
ใช่ครับ
อมแอลกอฮอล์ไว้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดึงเก็บกว่า อุ้ยดึงเก็บ
เหรอ
อ่ะงั้นเอาเข้าไปใหม่
มัน
แหม ไอ้ตัวเนี้ยชอบจังเลย
ตั้งแต่มันไม่โดนนี่นะ
โอเคโอเคถือว่าถือว่าเป็นความรู้ใครที่สนใจ
ศาสตร์แผนจีนโบราณ
ศาสตร์แผนจีนโบราณนะครับไม่ได้ใช้ไม่ใช่ใช้สารเคมีไม่ได้ใช้ยาอะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะใช้คนจีนรักษามาเป็นศาสตร์ที่มีมาเป็นกี่พันปี
เป็นพันปีไหมคุณหมอ
ห้าพันปีแล้ว
ห้าพันปีแล้ววันนี้ขอบคุณคุณหมอด้วย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเอาพวกเรา
โอ้โหนี่แค่สับขาหลอกเกมแรกก็ทำให้คุณหอย คุณฟรอย และปากิ๊กต้องโดนฝังเข็มจนเสียอาการกันเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาสับขาหลอกกันต่อนะครับ